สวัสดีครับพบกันNichadaShopกันอีกแล้วครับวันนี้ มีคลิปตกปลามาฝากกันอีกแล้ว แล้วก็อย่าลืมกันด้วยนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ คิดถึงอุปกรณ์ตกปลาคิดถึงเรือคายัคคิดถึงNichadaShopนะครับ
จะได้ตามมาส่งกูถึงนี่ตัวมันเริ่มเลย
โหนั่นนะ โอ้ตาม
โอ้
โอ้โหเลิกเลย
ไม่กินไม่กินอะไรวะ
กัดแต่ว่ากัดตามดิ
ตามแต่ไม่ โดนแล้วโดนแล้วนี่ไงโดนแล้ว โอ้ยโดนแล้วไง
กินเลยกิน
โอ้ยโดนแล้วไงโดนแล้วไง
กิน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 
รีบตีรีบตี
ตีอยู่นี่
โอ้ย
รีบตี
กัดลูกกัดกัดกัด กัดเลยลูกกัด
ระวังพลาดนะ โอ้ยมึงผ่อนหน่อยก็ได้เฮียออกยาวเลยเนี่ย
ดีแล้วออกเยอะงั้นแหละ ไปเลยไปหมดรอบไปเลย
เจ็ดไป โอ้
กินแล้วเราเลยกินแล้ว
โดนอะไรใช่ไหม
กินแล้วโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว เลี้ยงไกลๆไปเลย เลี้ยงไกลๆไปเลย
ระวังพันนะพี่นะ โอ้โหแม่งเอ้ยออกอย่างเดียวเลยอ่ะ
อ๋อพอมันอยู่ใต้ได้ป่ะ มันอยู่ใต้มันอยู่ใต้ รถไปหัวเรื่องเลย
แล้วเดินไปหุ่นเลย ข้ามเลย พี่ลงออกมากลางพี่ลงมากลาง
ยังอยู่เลยรีบตีนะมันไม่ไป
ลงนะ
สลับกันนะสองคนนะระวัง
อย่าตีอยู่ พี่ลงนะตีก่อน ไปเร็ว
ยังได้อยู่นะใช้ตีเอาให้ถึงนะ ระวังพันระวังพัน สองคนนั้นเคลียร์กันเองนะ
ไม่พันนะ
ไม่พันไม่พันตายไปข้าง
ไม่พันไม่พันไม่พันครับคนละที่กันอยู่
ไปนู่นแล้วดอกเอ้ย
เดี๋ยวตามให้เดี๋ยวขึ้นเสร็จเดี๋ยววิ่งตามมันยังขึ้นอีก อากาศแบบนี้เดี๋ยวขึ้นอีก เนี่ยอามมันไม่ขึ้นเลยอ่ะ เนี่ยมงกล้วย
เอาสู้กันต่อไปนะจ้า
เนี่ยมันไม่ยอมมันไม่ขึ้นเลยอ่ะเนี่ย
นอกไปอยู่กลางอะ อยู่กลางเลย
เฮ้ยเดี๋ยว
ดึงออกไหมดึงออกไหม ตัวใหญ่นะเนี่ยขึ้นฝูงพี่ต้องเฝ้า
โอ้นะ
พันจริงด้วย
ไม่เลย
น่าจะพันไหมควงมาทั้งคู่เลยอะ
เดี๋ยว
ตอบไหม
ปัน
ตัวจัดการแล้ว
วันนี้
ลงเรือลงเรือโอ้ไม่พันไม่พัน
ไม่ต้องจับหาง
ฮะ
ชัวร์กว่า
จับหางเลยเหรอ
จับหางชัวร์กว่า
ได้แล้ว หัวมันลอยหัวมันลอย เยอะมาก ต้องตอนนั้นเลยพี่นัท ใส่เลย ยกไหนแล้ววะ
เดี๋ยวเราขึ้นแล้วนะ
อามจับเดี๋ยวจับหางให้เดี๋ยว
จับเลย ปลดเลยอยู่ไหมอยู่แล้ว
เอาได้แล้วเก็บนะ เดี๋ยวปลดจับที่บังล่างวันนี้
โอ้เมื่อกี้สี่คันพัน โอ้ต้องลอยต้องลอยลอยระวังระวัง
เฮ้ย
จังเลย
เช็ดแม่เข้านิ้วกูหาง
โอ้ใส่เท้ากันเลย
เราเปลี่ยนเหยื่อมั้ง
เฮ้ย
ฝูงเดียวกัน
แม่งได้เลือดหรอวะ จับหลวมไปนิดนึงแม่งบาดนิ้วเลย
โอ้ยัง เปลี่ยนเหยื่อไหมนี่
โอ้ยบังเหลือตาเดียวแล้วดิ
เพิ่งจะหลุดเมื่อกี้เลย แต่มันติดจมนะ
ประมาณผม
แต่ไม่จมไปแล้ว นั่นขึ้นแล้วเลย
ถ้าปลาอยู่บนที่นี่เป็นไง ถ้าปลาลงล่าง
ถ้าว่าลงล่างกินจิก
ไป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 แล้วแล้วโอ้เดือด แล้วแล้วแล้ว
ไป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 
โอ้ได้แล้ว
เออ มึงตีก่อนเลยพวกมึงตีก่อนเลย
เอาหูดิ
โดนทีวะโดนทีวะ
กัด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 
โดนทีวะ
กัด กัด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 
มา ต้องตีให้ดูใช่ไหม ต้องทำให้ดูใช่ไหม
ผมไม่กัดเลย
โดนแล้วแม่มันหลุด โดนแล้วหลุดอีก3 ทีดอก โดนแล้วไงโดนแล้ว ต้องทำให้ดูใช่ไหม โดนแล้วไง
กัดบ้างลูกกัดเลยกัดบ้างเลย
พี่ลง มาเอาคันผม มาอัดมา
ไปพี่ลงวางก่อนให้พี่ลงพี่น้องตี
ไม่
ระวังระวัง
ปั๊มงัดเพียงอย่างเดียว ไม่ต้องปรับเบรกนะปล่อยให้มันไหลออกไป ปล่อยให้มันไหลไปเลย
หายเรือเพ
พี่ลงเดินไปหัวเรือหน่อยก็ได้ระวังมันกดท้องเรือนะกดท้องเรือจุ่มคันลงไป
ถ้ามันกดมุดท้องเอาคันจุ่มพื้น
จุ่มน้ำไปเลย
ไปยังไงนี่ไปไหนแล้วนู่นเลย
บอกงูแล้ว ไม่ทันแล้ว
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาลูกขึ้นมาจะไปต่อแล้วลูกเอ้ย
ไม่อะไรไม่อะไรให้ลอยต้องเอาให้ลอยเลยครับ
ต้องให้หัวลอยพี่ลงถ้าหัวไม่ลอยมันไม่ยอมหรอกปลา มาแล้วมาแล้วนั่นแหละเบาๆลากมานี่ลากมานี่ลากมานี่เดินมานี่เดินมานี่
นะจูงค่อยๆ จูงนี้แล้วก็จูงแล้วก็วน
เดินมานี่เดินมานี่
แล้ววนไม่เป็นไรครับ แล้วก็ วนใหม่วนใหม่
ต้นใหม่ผมมุงกล้วยนี่
มงกล้วยมงกล้วย วนใหม่จูงแบบเมื่อกี้แล้ววนใหม่ฮะ
ไปถ่ายวิดีโอหน่อยว่าทะเลเดือด
เอาอ้ามของพี่ลงของพี่ลง ของพี่ลง ของพี่ลงตัวนี้
โอ้โห ไม่ต้องไปไกลถึงชุมพร
เอาไปดิ
ไม่ต้องไปไกลถึงชุมพร
เปิดหน้าลอกเปิดหน้าลอกครับเปิดระวังระวังครับ
เจอเลยเจอเลย ทำไมหายใจแปลกๆครับพี่ลง
ฮะ
ทำไมหายใจบอก
มันยังเข้ามาในอยู่
เอาเข้ามาเอาเข้ามาพี่ลงเข้ามา มองกด มองกด
อยู่ไหมบ้าง
ไม่ ได้ด้วย
ติดไฟแล้วลาว
ลงนี่กลาง
โดนแล้ว มาแล้ว โอ้
เนี่ยตีอยู่นี่ โอ้ขึ้นรอบเรือเลย
นั่นไง
โอ้ กัดลูกกัดไปเรือ
ปั่นเร็วอาร์มปั่นเร็วอาร์มปั่นเร็วเร็ว
โอ้ยกัดลูกกัดกัดกัด
โอ้โห
กัดลูกกัด
มันแต่ว่าไอ้นี้ทำไมมันไม่ยอมมันยังไม่ยอมอยู่เนี่ย
วิ่งเรือก็ไม่ได้
วิ่งวิ่งนะตรงๆเลยมันไม่ขึ้น
ลงอันเข้ามาเลยอัดเข้ามาเลย
ตรงๆเอาไม่ขึ้น
เมื่อกี้หลุดมือ
เอาลอยแล้ว มึงลอย
โอ้ยลุกรอบตัวเลย
ปั๊มขึ้นมาปั๊มขึ้นมา เดี๋ยวไปเปิดเขาไม่ลงก่อนเดี๋ยวตามไปหนูฝูงนึงนะ
ปล่อยมือปล่อยมือนะ
ขึ้นมาแล้ว
เก็ตมือเลย
ดอวิ่งพาฝูงตามไม่
โอ้ยหยุดมือใหญ่เว้ย
อ่ะมา ขึ้นมา ไปเลยไปเลย พี่ลองปั่นกลับปั่น ข้างหน้าไต่
ครับยังไงก็ขออนุญาตปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ ปิดท้ายคลิปด้วยกระมงกล้วยซาซิมิครับ